วันนี้มีเขาเรียกอะไรนะฮะบ้านหลังหนึ่งคุณพิกุลอ่ำเกตตอนเช้าไปซื้อขนมจีนจะเอามาให้คุณแม่กิน
ค่ะ ซื้อจากรถขายเร่ค่ะคุณผู้ชมคะ
รถเร่ขายถูกไหมฮะ
ใช่เออ รถที่เขาเร่ขายตอนเช้าๆเนี่ย
แล้วก็ปรากฏว่าคุณแม่ก็เรียกนี่นี่มาดูหน่อยแม่เจออะไรในขนมจีน
นี่ค่ะ
กระชายเหรอ
ไม่ใช่ หางจิ้งจกจมอยู่ใต้ถุงค่ะ
ดีถ้าแม่ซื้อเข้าไปทีเดียวนะ
อืม
รับรองปลึดแม่อาจจะนึกว่าเขาเรียกอะไรนะไส้ปลาถ้าเป็นเรากินเราอาจจะไม่สังเกตถูกไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
แต่คุณแม่ของคุณพิกุลบอกเปิดถุงแล้วตกใจฮะเพราะพอเทน้ำยาใส่จานเนี่ยเรียกให้มาดูทีหน่อยปรากฏเมื่อตัวเองเดินเข้ามาดูก็พบว่าจิ้งจกหางของมันอยู่ในถุงน้ำยาจึงเก็บเอาไว้ถามว่าเก็บไว้ทำไมเพื่อเป็นอุทาหรณ์บอกกับสังคมจะกินขนมจีนให้ระวังหางจิ้งจก
โอ
เอาก็ถูกอะก็ถูกถูกไหมฮะ
้ ค่ะ
เพราะถ้าเป็นเราโอ้ยถ้าเป็นผมนะเรียบร้อยเราจะไม่รู้เลยว่าหางจิ้งจกรสเป็นยังไง
อืม ไส้ดงไส้เดือนก็กินหมดใช่ไหม
กินหมดนะฮะเขาเป็นคนไม่ได้ระมัดระวังขนาดนั้นนะฮะแหมทำอย่างกับเธอแบบจะละเอียดขนาดนี้คือล่าสุดเนี่ยนะเขาก็เลยบอกวันนี้ต้องเอามาบอกสื่อเพื่อจะเอาไปบอกว่าถ้าใครดูรายการอยู่
อ๋ อ อืม
จะกินขนมจีนเนี่ยบางทีเขาเรียกนะต้องคนดูให้
เอาใจใส่นะคะดูเรื่องของความสะอาดนะคะ
เออ นี่แล้วก็บรรจุภัณฑ์
อืมใช
ที่สำคัญจะซื้อจากร้านไหนเดี๋ยวนี้ต้อง
่ เลือกนิดหนึ่ง
เลือกนิดนึงเพราะอันนี้ซื้อจากอะไรรถเร่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันคงตกแต่ดีนี่หางใช่ไหม
อืม หางส่วนหาง
แล้วตัวมันอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะดิ
เออหรือตัวกลายเป็นน้ำยาแล้ว
ตอนตอนปั่นกระชายเปล่า ตอนปั่นกระชายไปแล้ว
สงสัยปั่นกระชายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วหรือไม่อ้าวฝากไว้ฮะดูไว้เราก็จะได้ป้องกันตัวเองด้วย
เออ <chuckles> อืม
ถูกไหมฮะต่อไปนี้ก็คนแล้วก็ดูให้ละเอียดนะฮะ
ใช่